Hi, good morning. ตอนนี้อยู่อันหิมน้ำโขงนี่ครับ อากาศดี เพิ่งสิ้นสุดการแข่งเรือไปแล้วครับ ของอำเภอเขมราฐ นี่เรือพระกระจอดเทิงเลิงไว้อยู่นี่ ยังบ่ทันเอากลับบ้านเลยครับ เรือยอดขุนพล บ่ทันได้ลากเมื่อครับ เพิ่งเลี้ยวเมื่อวานนี่พี่น้อง แข่งเรือ ซิ่งถ้วยพระราชทาน มันบ่ทันได้เอาเมื่อบ้านครับ จอดตึงเครื่องไว้ ว่าคนเอายามไหนบ่นี่